ค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีพฤษภเป็นความรักในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะคะ ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีพฤษภหรือเปล่าสามารถเช็คช่วงที่เกิดกันใต้คลิปนะ เขียนเอาไว้ให้แล้วนะคะ เป็นที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทยลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยเนาะแต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไรดาวศุกร์อะไรดาวจันทร์อะไรมันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้วลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะซึ่งถ้าใครที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไปอยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนเปิดไพ่มาแล้วนะคะทั้งในฝั่งของคุณและก็ฝั่งของเขาเรื่องราวสับฟังกันได้เนาะเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงที่ผ่านมาเจอเรื่องหนักมาก่อนหรือเปล่าเอ่ยบางท่านอาจจะเจอ after shock เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าตำแหน่งอดีตของคุณเป็นไพ่ The Tower นะคะ บางท่านอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหันแล้วอาจจะทำให้ต่างฝ่ายต่างเสียความรู้สึกซึ่งกันและกัน คุณอาจจะไม่ทันได้เตรียมตัวเตรียมใจก็เป็นไปได้เนาะบางท่านอาจจะเคยมีการทะเลาะกันถล่มเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะคะ ถ้าเคยเกิดขึ้นมาแล้วในช่วงนี้อาจจะยังมีควันหลงจากเหตุการณ์เหล่านั้นอยู่นะ ถ้าไม่เคยถล่มกันเลยในช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นช่วงเวลาที่สถานการณ์ความสัมพันธ์ค่อนข้างเปราะบางก็ได้นะคะ แล้วก็รู้สึกไม่แน่ใจเลยว่าความสัมพันธ์มันจะไปได้ไกลแค่ไหนหรือว่ามันจะถล่มลงมาเมื่อไหร่นะคะ บางท่านอาจจะมีเรื่องหนักเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนาะแต่ว่าโชคดีที่มันเป็นตำแหน่งอดีตนะคะ หลายท่านอาจจะผ่านมาแล้ว แต่ถ้าใครที่แบบยังไม่เกิดแล้วก็ไม่รู้จะเกิดไหมก็พยายามประคับประคองแล้วก็ตั้งสติตัวเองดีๆนะ ซึ่งไพ่จักรวาลกระซิบมาบอกกับคุณนะคะ ว่าอย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งคือโอกาสเนาะเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในชีวิตมันเป็นบททดสอบนะคะ เพื่อให้เราได้เรียนรู้แล้วก็เพื่อที่จะได้เติบโตมากขึ้นในอนาคตเนาะเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นใหม่ก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณก็ได้ใครที่เคยเจอเรื่องหนักมาในช่วงที่ผ่านมา หลังจากนี้อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีเกิดขึ้นแล้วก็ได้นะคะ ซึ่งไพ่พลังงานหลักของคุณเป็นไพ่อัศวินไม้เท้า หลายท่านในช่วงนี้อาจจะค่อนข้างว้าวุ่นหรือเปล่าเอ่ยคือหวานรู้สึกว่าหลายท่านในช่วงนี้อาจจะรู้สึกว้าวุ่นรู้สึกเหมือน มันต้องพยายามประคับประคองอะซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการพยายามประคับประคองเนี่ยเป็นการพยายามประคับประคองตัวเองหรือเปล่า หรือบางท่านอาจจะเป็นการพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ก็ได้เนาะ หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันนะคะ แล้วคุณเองก็อาจจะรู้สึกค่อนข้างยากลำบากในช่วงนี้ด้วย ซึ่งไพ่อัศวินไม้เท้าเป็นไพ่ของคนที่มีความลุกลี้ลุกลนนะเหมือนอยากพูดอยากทำอยากไปนู่นอยากไปนี่หรือว่าจิตใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่คอยกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งโดยปกติชาวราศีพฤษภเป็นกลุ่มราศีธาตุดินที่ค่อนข้างนิ่ง แล้วก็เหมือนอยู่เหนือดราม่าอยู่ขั้นหนึ่งอะแต่ว่าพอไพ่มันออกมาเป็นลักษณะนี้หวานรู้สึกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเจอในช่วงนี้หรือว่าก่อนหน้านี้หรืออาจจะเป็นหลังจากนี้ก็ได้ อาจจะทำให้คุณค่อนข้างเสียทรงไปเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตั้งสติตัวเองดีๆแล้วกันเนาะทีนี้มันมีไพ่2ดาบกับไพ่6ไม้เท้าเข้ามา เขาว่ารู้สึกว่าใครบางคนในช่วงนี้น่าจะมีความสับสนสองจิตสองใจอยู่ในนั้นนะคะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่ยากลำบากแล้วก็ยุ่งเหยิงก็ไม่อยากที่จะเอาตัวเองเข้าไปปั่นในเครื่องซักผ้ามันอยากจะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากนั้นไป แต่ว่าถามว่าแบบเคลียร์ทุกอย่างไหมยังไม่เคลียร์นะคะ แต่ว่าน่าจะพยายามทำให้ตัวเองอยู่ในจุดที่ปลอดภัยที่สุดเนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในช่วงนี้มีใครบางคนเงียบไป หรือว่าดูนิ่งไป หรือว่าลอยตัวหรือดราม่ามากกว่าคุณหรือเปล่าเลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะว้าวุ่นในช่วงนี้นะคะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่แปดเหรียญนะชาวราศีพฤษภหลายท่านอาจจะเหมือนคนที่ยังยึดติดอยู่กับบางเรื่องอยู่นะ ขอหนึ่งใบให้อัศวินไม้เท้าหน่อยอัศวินไม้เท้าคืออะไรเอ่ย10ไม้เท้านะคะ ดูค่อนข้างยากลำบากนะ มีความหนักอกหนักใจเหมือนคนที่ต้องแบกรับทุกอย่างเอาไว้อยู่คนเดียวเนาะ หนึ่งถ้วยด้วย6ถ้วยคิดถึงคนเก่าหรือเปล่า บางท่านอาจจะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆหรือว่าสิ่งเก่าๆนะคะ สิ่งที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตน่ะ แต่ว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าแบบ อยากให้เป็นตัวจริงไหม หรือว่าต้องการจริงๆไหม อันนี้แล้วแต่เนาะบางคนอาจจะอยากมีอยู่ในชีวิตก็ได้ เพราะจากไพ่มันอาจจะเป็นลักษณะของการที่เรามองเขาเป็นตัวเลือกทางเลือกนะ แต่ว่าก็เป็นคนที่น่าสนใจมากๆ แต่มันก็ยังไม่มากพอที่จะทำให้เราแบบ up level ความสัมพันธ์กับเขา บางท่านอาจจะมีปัญหาเพราะเรื่องนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ หรือไม่บางท่านเป็นเรื่องราวสับฝั่งกัน คือเขามองเราเป็นตัวเลือกทางเลือก แล้วก็ดูเหมือนจะจริงจังกับเรา แต่ก็ไม่เอาจริงสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียใจนะคะ Emperor บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะ หรือไม่อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เป็นคนที่ทำงานในหน่วยงานราชการ เป็นตำรวจ เป็นทหาร หรือว่าเป็นนักการเมืองก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานใหญ่โตลูกน้องบริวารค่อนข้างเยอะเนาะว่ารู้สึกว่าในช่วงนี้สิ่งที่ทำให้คุณว้าวุ่นในตอนนี้อาจจะเกิดจากการที่อีกฝั่งหนึ่งของคุณเขาดูเหมือน เหนือกว่าคุณขั้นหนึ่งหรือเปล่า เลยทำให้คุณรู้สึกเหมือนมันมีความยากลำบากอยู่ในนั้น อย่างที่ผมบอกนะคะว่าปกติคุณจะเป็นคนที่ดูเหมือนจะเดินทางสายกลาง แล้วก็อยู่เหนือดราม่าอยู่ขั้นหนึ่ง แต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขากลายเป็นตำแหน่งนั้น และกลายเป็นคุณที่มาว้าวุ่นในตอนนี้ด้วยหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวขอหนึ่งใบให้ The Tower หน่อย The Tower เกิดอะไรขึ้นเอ่ย Queen ถือไม้เท้านะคะ ในช่วงที่ผ่านมาน่าจะมีใครสักคนหนึ่งเป็นฟืนเป็นไฟนะ แล้วก็อาจจะดุมากๆเลยเหมือนกันก็ได้นะคะ เป็นลักษณะของการที่อาจจะพูดแล้วไม่ฟังเหตุผลเลยก็ได้เหมือนกัน ไม่รู้เป็นคุณหรือเป็นเขา แต่ว่าดูเดือดมากๆเหมือนกันเนาะ สามถ้วยน่ะ 8ดาบนะคะ คือว่ารู้สึกว่ามันน่าจะมีการพูดคุยอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แต่ว่าไพ่3เหรียญนะมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงคนที่พูดก็อาจจะพูดอยู่อย่างเดียวนะคะ คนที่ฟังก็ อาจจะฟังอย่างเดียวเหมือนกัน แต่ถ้าถามว่าเข้าใจหรือว่าคล้อยตามไหมก็ไม่นะ อาจจะไม่ได้เถียงอะไรไปเลย แต่ว่าก็ไม่ได้อินไปด้วยขนาดนั้นนะคะ ว่ารู้สึกว่ามันการสื่อสารที่สุดท้ายแล้วมันเหมือนจะดีแต่มันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นมันเป็นไพ่สามถ้วยอะเหมือนแบบโอเคเราเข้าใจนะเข้าใจแต่พอเอาเข้าจริงมันกลายเป็นความรู้สึกที่ถูกปิดกั้นนะคะบางท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีการบล็อกการปิดกั้นการปิดใจเกิดขึ้นนะคะอาจจะไม่ใช่ทางโซเชียลอย่างเดียวแต่อาจจะเป็นทางความรู้สึกก็ได้ใครสักคนหนึ่งอาจจะรู้สึกเหมือนมันระเบิดไม่ไหวแล้วก็ได้นะคะในช่วงที่ผ่านมาเนาะทีนี้อีกฝั่งหนึ่งคุณในตอนนี้เขาเป็นไพ่ The Fool นะคะเหมือนคนที่ล่องลอยไปแล้วค่ะคือ The Fool เป็นไพ่เลขศูนย์เนาะเหมือนคนที่อาจจะไม่คาดหวังไม่ยึดติดอะไรอยากทำอะไรก็ทำอยากเป็นยังไงก็เป็นไปไหนก็ไปคือไม่ยึดติดกับอะไรทั้งนั้นไม่สนใจแล้วว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงนะคะสบายใจก็ไปต่อไม่สบายใจก็พอก่อนอะไรเงี้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นได้นะคะเพราะว่า ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นจริงๆมันเป็นไพ่เด็กถือถ้วยซึ่งถือว่าเป็นไพ่ดีนะอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นก็ได้ซึ่งเรื่องเซอร์ไพรส์เนี่ยจริงๆเป็นเรื่องดีแต่ในสถานการณ์นั้นไม่รู้เป็นเรื่องดีสำหรับเขาหรือเปล่าแต่ว่า เมื่อวันเวลาผ่านไปเรื่องนี้จะถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เคยเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาของเขาอะจัดว่าเป็นเรื่องดีสำหรับเขาแต่หน้างานอะมันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจออะไรที่เราไม่ทันได้ตั้งตัวบางทีมันก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าเมื่อวันเวลาผ่านไปมันจะกลายเป็นเรื่องดีนะคะงงไหมไม่งงเนาะโอเคเดี๋ยวขอไพ่เพิ่มดีกว่าว่าเด็กถือถ้วยนี่คืออะไรนะคะ คิงถือดาบนะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุน The Star บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะ Strength นะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ในช่วงที่ผ่านมาเหมือนเขาอย่างที่บอกนะคะว่ามันมีเรื่องเซอร์ไพรส์บางอย่างเกิดขึ้น ใครบางคนอาจจะเงียบเหลือเกินนะคะแล้วก็ดูเหมือน เก็บอะไรไว้ในใจค่อนข้างเยอะ แต่มันมีอะไรบางอย่างปรากฏชัดเจนขึ้นมาว่ามันมีความผูกพันซ่อนอยู่ คือภายนอกอาจจะดูเหมือนเย็นชาเหลือเกินก็ได้นะเพราะไพ่คิงถือดาบเหมือนคนที่แข็งนอกแต่อาจจะอ่อนข้างในอยู่นะคะแล้วมันเป็นไพ่ Strength ด้วยอะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเข้ากันได้ยากเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีแต่ปัญหาหรือว่าลงเอยกันได้ยากแต่ว่า บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะปรากฏขึ้นมาแล้วทำให้รู้ว่ามันมีความรู้สึกผูกพันซ่อนอยู่ในนั้น แล้วก็อาจจะกลายเป็นเรื่องดีสำหรับเขาก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ ทีนี้มันมีไพ่เจ็ดดาบเข้ามาตำแหน่งความรู้สึกในหัวใจของเขารู้สึกว่าในช่วงนี้เขาเหมือนคนที่มีความละล้าละลังนะคะแล้วก็ยังตัดสินใจอะไรได้ไม่เด็ดขาดขนาดนั้นซึ่งถ้าสองสถานการณ์ที่มันลิงก์กันอาจจะเป็นสองดาบในฝั่งของคุณก็ได้เนาะ ไพ่เจ็ดดาบไพ่ที่บ่งบอกถึงคนที่รู้สึกถอดใจไปแล้วนะคะไม่อยากจะสู้แล้วไม่อยากจะพยายามแล้วแต่พอเอาเข้าจริงมันก็ปล่อยไม่ได้เนาะก็เลยทำให้ละล้าละลังอยู่แบบนั้นหรืออาจจะเป็นอาการลับๆล่อๆก็ได้พูดอย่างนึงคิดอย่างนึงหรือว่าแสดงออกมาอีกอย่างนึงก็ได้นะคะมาพร้อมกับไพ่แปดเหรียญแล้วก็ไพ่ The Sun คือหวานรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างมันน่าจะยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากนักหรอก แต่เขาแค่อยู่ในจุดที่ก็ไม่คาดหวังไม่ยึดติดอะไร ตัดได้ไหมก็ตัดไม่ได้ แต่ว่าหวังไหมก็ไม่หวังดีกว่านะคะ น่าจะมีใครบางคนแอบมองเขาอยู่ห่างๆในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นคุณไหมในช่วงนี้เนาะ บางท่านอาจจะยังใช้ชีวิตประจำวันของตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีความว้าวุ่นอยู่ในนั้น อาจจะมีความฮึกเหิม แต่ว่าก็อาจจะมีช่องว่างซึ่งกันและกันเกิดขึ้นก็ได้ หรือถ้าไม่ใช่คุณก็อาจจะมีใครบางคนแอบมองเขามาโดยตลอดก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะไม่ใช่คุณก็ได้นะคะ ในฝั่งของเขา ซึ่งไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่10ดาบ เหมือนจะมีปัญหาบางอย่างที่ค่อนข้างเรื้อรังนะคะ มันสะสมมาที่เล็กน้อยจนขั้นอิ่มโตหรืออาจจะทีเดียว10ดาบ แล้วก็นอนนิ่งสงบนิ่งไปเลยก็ได้เนาะ ขอหนึ่งใบ The Fool หน่อย The Fool อาการเป็นยังไงบ้างเอ่ย6ถ้วยนะคะ ยังคิดถึงเรื่องเก่าอยู่เลยนะคะ ยังอาลัยอาวรณ์นึกถึงเรื่องเก่าๆ อัศวินดาบนะคะ แล้วก็3ถ้วย มันมีบ้างบางครั้งบางครานะ ที่อยากจะให้กลับมาคืนดีกันกระชับมิตรความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าอยากให้บรรยากาศมันดีขึ้นเนาะ แต่ว่า จุดหนึ่งมันมีบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้เติมเต็มหัวใจขนาดนั้น อยากมีอยู่ในชีวิตนะ แต่ว่าไม่คาดหวังให้เป็นความสัมพันธ์ที่เติมเต็มนะคะแต่ว่ายังปล่อยไม่ได้เป็นไพ่เก้าไม้เท้า เป็นอะไรบางอย่างที่ต่อให้มันจะยับเยินย่ำแย่แค่ไหนก็ยังอยากได้อยู่นะ แต่ว่าคาดหวังไหมคงไม่อะ คงไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นหวานรู้สึกว่าเขาพยายามปล่อยจอยมากกว่าในช่วงเวลานี้เนาะ ทีนี้ มาดูกันเลยว่าเขาในตอนนี้รู้สึกอย่างคุณนะคะ เรื่องราวสลับฝั่งกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ คิงถือถ้วยนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เขาพยายามจะไม่สนใจเรื่องคุณอยู่นะคะ ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภ อาจจะมองว่าปัญหาระหว่างคุณกับเขาหรือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันค่อนข้างดราม่านะคะ มันมีสิ่งที่ทำให้ค่อนข้างยากลำบากอยู่ในนั้น แต่ไพ่คิงถือถ้วยเป็นไพ่ของคนที่รักมากนะ แต่เพราะรักมากนั่นแหละ ก็เลยพยายามที่จะหันหลังแล้วก็ไปโฟกัสสิ่งอื่น สนใจสิ่งอื่น หรือว่าหาคู่ต่อสู้มาแข่งกับคุณนะคะ เพื่อเป็นการแตะเบรกความสัมพันธ์ไปเนาะ สี่ดาบค่ะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการหยุดนิ่งแล้วก็พักเบรกนะคะ การปล่อยสถานการณ์ให้มันค้างคาอยู่แบบนั้น ในเมื่อเดินหน้าก็ไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ก็ปล่อยจอยไปดีกว่านะคะ เป็นไพ่7ถ้วยด้วย ดูยังฟุ้งอยู่เลยนะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ ไพ่พลังงานหลักของคุณ บอกว่าเขาเองก็น่าจะว้าวุ่นเหมือนกันค่ะ น่าจะอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังล่องลอยอยู่แบบนั้นนะคะ ถ้าความสัมพันธ์นี้เขามองคุณเป็นตัวเลือกทางเลือก ก็อาจจะยังมองเป็นตัวเลือกทางเลือกอยู่นะ แต่ว่าก็เป็นคนที่น่าสนใจสำหรับเขานะคะ ไม่สามารถจะเอาออกไปจากหัวได้ แต่ว่าเลือกจริงจังไหม ก็อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ชัดเจนขนาดนั้นด้วยเหมือนกันในตอนนี้เนาะ เหมือนรู้สึกมี passion กับคุณนะคะ มีความกระวนกระวายกับคุณ ติดกับดักคุณอยู่เหมือนกัน จนทำให้ในบางทีเขาพยายามจะแตะเบรกความสัมพันธ์ เพราะไม่อยากจะรู้สึกกับคุณเยอะจนเกินไปนะคะ เห็นไหมยังปล่อยคุณไม่ได้เลย เดี๋ยวขอหนึ่งใบให้ คิงถือถ้วยหน่อย อะไรที่ทำให้เขารู้สึก ไม่อยากจะโฟกัสความสัมพันธ์นี้เอ่ย High Priestess เป็นความสัมพันธ์ลับๆหรือเปล่า บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆนะคะ รู้กันอยู่2คน เข้าใจกันอยู่2คน เปิดเผยไม่ได้หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยากต่อการพัฒนานะ มีอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ก็เลยทำให้เขารู้สึกถึงดราม่าถึงปัญหา ถ้าเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่เขาดูอยากจะรักคุณเหลือเกิน อยากจะเปิดเผย อยากจะจริงจังกับคุณ แล้วคุณให้เขาได้แค่แบบความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย หวานรู้สึกว่า ในความรักนี้มันทำให้เขาทรมานนะคะ ก็เลยพยายามจะหันหลังแล้วก็ไปโฟกัสอย่างอื่นดีกว่า แต่ตัดใจได้ไหม ตัดใจยังไม่ได้นะคะ แต่ก็อาจจะอยู่ในจุดที่ก็ปล่อยให้มันวุ่นวายอยู่ข้างบนนั้น แล้วก็ไม่คว้าอะไรเลยดีกว่าในช่วงเวลานี้ judgment นะคะ เขาอยากปลดปล่อยตัวเองนะคะ อยากจะปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระมากขึ้นนะคะ 3เหรียญด้วย แล้วคราวนี้ไม้7ถ้วยหน่อยกำลังฟุ้งอะไรเอ่ย หรือถ้าบางท่านเป็นเรื่องราวสับฝังกัน แล้วคุณอยากจะจริงจังกับเขา แล้วเขาก็ยังไม่สามารถให้ความชัดเจนได้ก็ตามนั้นเลยค่ะ มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้อยากจะเปิดเผยขนาดนั้นนะคะ เดทค่ะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก แล้วก็ The Empress เอ้ย <laughs> อย่างที่บอกแหละว่าในวงจรความสัมพันธ์นี้น่าจะมีใครสักคนหนึ่งอยากจริงจัง อยากเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ความสัมพันธ์เนาะ ให้มันดูซีเรียสมากขึ้น แต่อีกคนหนึ่งยังไม่ได้นะคะ บางท่านอาจจะเป็นเราที่อยากซีเรียส แต่เขายังไม่พร้อม บางท่านอาจจะเป็นเขาที่พร้อม แต่เรายังให้ไม่ได้ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็แล้วแต่รู้สึกว่ากับความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณน่ะ คุณคือคนที่ต้องอยู่กับเขาอ่ะ เหมือนแบบอยากมีอยู่ในชีวิตนะ แต่ตอนนี้ไม่คาดหวังอะไรละ ไม่ต้องจัดเต็มก็ได้ ไม่ต้องอะไรแล้วก็ได้ คืออยู่ในจุดที่แบบ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นไปเถอะอะไรเงี้ย เหมือนพยายามลดความคาดหวังตัวเองลงมานะคะ โอเค ไพ่แต่สำหรับไพ่เดวิลด้วย มันน่าจะมีความอึดอัด มีความ toxic อยู่นั้นค่อนข้างเยอะเหมือนกัน บางท่านอาจจะมีความขี้หึงขี้หวงระแวงไม่ไว้วางใจกันค่อนข้างเยอะเนาะ ทีนี้แนวโน้มหน่อยละกันค่ะ ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย วันนี้ใช้ไพ่หลายสำรับเหมือนกันนะคะ มีสำรับสีชมพูนี่นะคะ ในฝั่งของเขา แล้วก็ของคุณจะเป็นสำรับนี้นะคะ เป็นสีเขียวสีเหลือง เป็นสำรับที่หวานก็ชอบมากๆเลยนะ แล้วก็อันนี้ซื้อเองนะคะ อันนี้ลูกดวงส่งมา <laughs> ส่งมาได้ประมาณ2ปีได้แล้วมั้ง ถ้าหวานจำไม่ผิดเนาะ ก็อันนี้เป็นไพ่แมสเสจจากจักรวาลนะคะ เป็นไพ่ของ Nineteen Tarot 19 จัดทำขึ้นมาเองนะคะ ค่อนข้างภาคภูมิใจนะคะ อยากจะอวดทุกๆคลิปไป <laughs> โอเคมาต่อนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์เนาะ มีไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็10ถ้วยนะ ตามมาด้วย Temperance นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนู ว่ารู้สึกว่าหลายท่านเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆนะคะ ซึ่งสถานการณ์ในช่วงนี้ก็ยังรู้สึกถึงบรรยากาศที่มีความไปๆกลับๆกันอยู่ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังหาความชัดเจนได้ค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่า มันเป็นอาการของแบบจะให้มันดีมันก็ดีไม่สุดอะเหมือนมันกำลังจะดีก็เทอีกด้านนึงให้มันขึ้นมาอีกแล้ว มันก็เลยทำให้เหมือนแบบดีก็ดีไม่สุดแต่ว่าตัดกันไปเลยมันก็ยังไม่ได้เป็นสถานการณ์แบบนั้นสักทีเดียวนะคะ บางท่านยังเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะยืดเยื้อแล้วก็คลุมเครืออยู่เนาะจริงๆมันมีไพ่10ถ้วยนะมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรู้สึกที่เหมือนถูกเติมเต็มนะคะ ใจมันพองโตขึ้นมารู้สึกเหมือนแบบ อิ่มอกอิ่มใจอะไรสักอย่างนึงคือว่ารู้สึกว่าในวงจรความสัมพันธ์นี้ใครบางคนไปจากตรงนี้ไม่ได้หรอกเพราะว่ายังรู้สึกว่าอุ่นใจอยู่เสมอกับคนคนนี้ แนบชิดสนิทใจอย่างบอกไม่ถูกนะคะ ทั้งนั้นที่ความสัมพันธ์นี้มันก็อาจจะมาพร้อมกับร่องรอยบาดแผลที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน มีไพ่สามเหรียญเข้ามาด้วยนะคะ บางท่านอาจจะมีโอกาสได้หันหน้าเข้าหากันได้พูดได้คุยกันเนาะ บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานเดียวกัน เป็นเพื่อนของเพื่อนแนะนำหรืออาจจะเป็นคนที่ทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกันก็ได้ แต่เป็นไพ่สามเหรียญ ถ้ามีโอกาสได้หันหน้าเข้าหากันต้องพยายามจูนกันดีๆนะ เพราะว่าบางทีอ่ะพูดออกไปแล้วนึกว่าอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ตอบโต้จะเข้าใจแต่จริงๆแล้วอาจจะปิดกั้นตั้งแต่คำแรกที่พูดเลยก็ได้นะคะสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรกันอยู่ดีเนาะ The World ค่ะบางท่านอาจจะมีช่วงเวลาที่สถานการณ์ค่อนข้างอิ่มตัวนะคะสุขก็อิ่มตัวแล้วทุกข์ก็อิ่มตัวแล้วก็เลยไม่ค่อยตื่นเต้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นคิดว่าน่าจะเป็นเขาหรือเปล่าเพราะเขาในตอนนี้เป็นไพ่ The Fool เป็นไพ่เลขศูนย์นะ อาจจะอยู่ในจุดที่แบบไม่ขีดอะไรแล้วกับความสัมพันธ์คือมันจะไปทางไหนต่อก็ให้มันไปนะคะเลยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่อยากจะอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะวุ่นวายอะไรมากนักก็เป็นไปได้มีไพ่หนึ่งดาบด้วยนะหนึ่งไม้เท้านะคะโอเค8เหรียญบางท่านที่เงียบมานานอาจจะถึงเวลาต้องคุยกันแล้วนะคะเป็นลักษณะของการที่ใครบางคนที่เก็บตัวอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองมานานเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้พูดได้คุยกันเนาะ เหมือนมีโอกาสได้เริ่มต้นกันใหม่นะคะ จากสถานการณ์ที่มันเคยเงียบๆอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่าง เกิดขึ้นได้นะคะในช่วงนี้หรือว่าหลังจากนี้เนาะแล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนด้วยถามว่าความสัมพันธ์จะกลับมารู้สึกเติมเต็มได้ไหมรู้สึกเติมเต็มค่ะเป็นไพ่10ถ้วยรู้สึกแบบโหใจมันฟูมพองโตขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ว่าความชัดเจนรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้เห็นขนาดนั้นเนาะมันยังเป็นไพ่ Temperance อยู่เลยมันเป็นลักษณะการเลี้ยงความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆก่อนอย่างเงี้ยค่ะบางท่านได้เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนรู้สึกว่าก็อาจจะยังต้องใช้เวลาอยู่นะคะแต่บางท่านที่เป็นความสัมพันธ์ที่จริงจัง หวังว่าการประคับประคองยังเป็นสิ่งที่สำคัญในช่วงเวลานี้แล้วก็หลังจากนี้เนาะทีนี้มาดูคำแนะนำหน่อยนะคะจะใช้คำแนะนำจากไพ่ Oracle สำหรับนี้นะคะเป็น message จากจักรวาลนะคะที่จัดทำโดยช่อง Nineteen Tarot 19 เนาะนี่ ข้างหลังก็จะเป็นคำทำนายนะคะที่เป็นข้อความจากจักรวาลนะคะที่เอาไว้ให้เราเปิดดูจะมีเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นภาษาไทยนะคะใช้ง่ายใครที่สนใจสามารถสั่ง pre-order ได้นะคะก็จะได้รับประมาณช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนะคะคิดว่าน่าจะได้ประมาณช่วงนั้น จะเปิดเฉพาะ pre-order อย่างเดียวนะคะ จะไม่ได้มีสำรองสต็อก เพราะว่าจริงๆไม่ได้ตั้งใจทำมาขายนะคะ ตั้งใจจะเอามาใช้เองเนาะ อยากจะมีสักสำรับนึงเอาไว้ให้เราแบบ ได้เปิดนะคะ เวลาที่เราแบบอยากจะรู้อะไรมากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็พอได้ใช้แล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะสะดวกกับตัวเองมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามีติดต่อเข้ามาสอบถามก็เลยโอเคงั้นเปิดพรีละกัน ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้จะได้มาใช้ด้วยกันเนาะ จงปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่แล้วสิ่งที่ใช่จะเข้ามานะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณโอบกอดอะไรบางอย่างเอาไว้ คิดดูให้ดีนะคะ ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มันควรอยู่ในชีวิตหรือเปล่านะคะ มันใช่สำหรับคุณหรือเปล่าเนาะอะไรที่ไม่ใช่ก็ปล่อยวางไปนะคะ เพื่อจะได้เป็นการเคลียร์พลังงานตัวเองเปิดรับสิ่งที่ใช่สำหรับคุณเนาะใครที่กำลังละล้าละลังอยู่ว่าอาจจะเป็นช่วงหลังการจัดการตัวเองนะคะ ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่ดาวความรักของคุณเดินถอยหลังด้วย บางท่านอาจจะมีโอกาสที่คนเก่าจะย้อนวนกลับมาในช่วงเวลานี้ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นการที่ได้กลับไปคิดทบทวนเรื่องราวเก่าๆหรือปัญหาเก่าๆของเรา ถามใจตัวเองว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรนะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นการที่แบบ ในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคบกันหรือสานความสัมพันธ์อาจจะรู้สึกถึงปัญหาบางอย่างที่มันผุดขึ้นมา เพื่อให้เราได้ดำดิ่งลงไปในจิตใต้สำนึกทั้งเราและเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะในช่วงเวลาที่ดาวความรักเดินถอยหลังมันอาจจะวุ่นวายนิดนึงแต่ว่ามันก็คือช่วงเวลาที่เราจะได้ฟื้นฟูพลังงานตัวเองขึ้นมาด้วยเช่นกันนะคะ สิ่งที่คุณกลัวที่สุดอาจเป็นสิ่งที่คุณต้องการที่สุดก็ได้กำลังหนีหัวใจตัวเองอยู่หรือเปล่าชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภบางท่านกำลังพยายามยึดติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็เพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองนะคะ เพราะว่าเราอาจจะกลัวที่จะยอมรับมัน เพราะฉะนั้นบางทีสิ่งที่คุณกลัวที่สุดอาจจะเป็นสิ่งที่คุณต้องการที่สุดก็ได้ ยิ่งเราวิ่งหนีอาจจะยิ่งหลงทางนะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาว่าปล่อยวางสิ่งที่ยึดติดนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณยึดติดอยู่ในตอนนี้มันอาจจะไม่ได้ควรอยู่ในชีวิตของคุณมาตั้งนานแล้วก็ได้เนาะซึ่งสิ่งที่ยึดติดเนี่ยอาจจะไม่ใช่หมายถึงคนรักก็ได้นะแต่อาจจะหมายถึงอีโก้ก็ได้ หรือความกลัวอะไรบางอย่างในจิตใจ ใครอย่างบางคนสมมุติว่าเราเป็นประเภทที่แบบ เราไม่กล้าที่จะรักอะเราเคยผิดหวังมาเยอะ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 จนทำให้เราแบบกลัวที่จะรักอะไรอย่างเงี้ย เลยทำให้ทุกครั้งเวลาที่มีความสัมพันธ์เข้ามา เราจะชั่งน้ำหนักอยู่ตลอด แล้วสุดท้ายมันก็ พลัดพรากจากกันไปตลอดอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่กล้าที่จะใส่ลงไปสู่ในเรื่องของความรัก เพราะว่าเรายังยึดติดอยู่กับบางเรื่องอยู่อะไรเงี้ยบางทีการทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่จำเป็นจากชีวิตเราไปสักทีอ่ะเราจะได้เปิดรับพลังงานดีๆแล้วก็สมหวังในความรักสักทีนะคะใครที่เคยผิดหวังมาโดยตลอดอย่าไปคิดว่าเราจะต้องผิดหวังตลอดไปทุกคนมีคู่ที่เหมาะสมกับตัวเองอยู่แล้วเพียงแต่ว่าในความเป็นคู่ในการดูพื้นดวงมันจะมีคู่หลากหลายมากๆเลยนะคะซึ่ง ซึ่งในพื้นดวงของเรามันจะมีดาวหลายดวงที่บ่งบอกถึงคู่ของเราที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ อาจจะมีทั้งคู่ ที่ดึงดูดกัน คู่เวรกรรม หรือว่าคู่ที่สามารถแต่งงานได้ หรือว่าคู่ที่ perfect สมบูรณ์ของเราเลยค่ะมันมีค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าเราเลี้ยวไปที่ไหนอะมันอาจจะทำให้เราอาจจะไม่ได้เจอคู่ที่เหลือของเรา หรืออาจจะเจอช้ากว่านั้นก็ได้เหมือนกันเนาะ คุณคือบทเรียนแล้วก็ของขวัญในชีวิตของใครบางคนนะคะ คือหวานรู้สึกว่าในทุกๆการเดินทางของเราอะค่ะ มันจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายอยู่แล้วเนาะ ในบางสถานการณ์เราอาจจะมีปัญหากับใครสักคนหนึ่ง แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปแล้วอะค่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นอะมันอาจจะ เป็นบทเรียนให้กับเขา หรือว่าเป็นของขวัญให้กับเขาก็ได้ หรืออาจจะเป็นทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกันเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นน่ะ ในทุกๆความสัมพันธ์มันจะมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ อย่าไปคิดว่ามันมีแค่ด้านเดียวแล้วกันเนาะ อีกใบหนึ่งที่เปิดขึ้นมาก็คืออย่ากลัวที่จะยืนหยัดเพื่อสิ่งที่คุณเชื่อนะคะ บางทีการที่คุณเหมือนพยายามปิดกั้นความรู้สึกหรือจิตใต้สำนึกลึกๆของตัวเองอะ มันอาจจะทำให้คุณเหมือนยังเดินหลงทางอยู่ตลอดเวลาก็เป็นไปได้เหมือนกัน ถึงเวลาหยุดพักนะคะ ให้เวลากับตัวเองด้วยชาวราศีพฤษภ อย่าเปรียบเทียบการเดินทางของคุณกับใครนะคะ แล้วก็ทุกอย่างกำลังคลี่คลายค่ะ ไปตามจังหวะของจักรวาลอีกสักใบเนาะ ความสุขคือการเลือกนะคะ ไม่ใช่รางวัลเนาะ ใครที่เหมือนแบบ เจออะไรบางอย่างในชีวิตอะแล้วก็โอเคเราต้องกอบเข้ามาก่อนอะไรอย่างเงี้ย โดยที่เราอาจจะไม่ได้เลือกหรือคัดกรองเลยอะแล้วเราก็มองว่าเอ้ยนั่นแหละคือความสุขของเรา แต่จริงๆแล้วความสุขมันคือการที่เราได้เลือกนะคะ คือการได้คัดสิ่งที่สมควรอยู่ให้อยู่กับเรา สิ่งที่ไม่สมควรอยู่ให้ออกไปจากชีวิตของเรา การเปิดรับพลังงานดีให้เข้ามาในชีวิตของเรา การปล่อยวางพลังงานลบๆออกไปจากชีวิตของเรา นั่นคือความสุขนะคะ แต่ถ้าเราโอบกอดทุกอย่างทั้งแบกทั้งทนทั้งอะไรก็แล้วแต่ที่มันค่อนข้าง toxic อะบางทีสิ่งนั้นอาจจะไม่ได้เรียกความสุขนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือรางวัลมันคือโบนัสหรือเปล่าอะไรแต่จริงๆมันอาจจะเป็นแค่การที่เราได้บางสิ่งบางอย่าง แต่ เหมือนการรับทั้งที่มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราไม่ได้ match กับเราขนาดนั้นนะคะ เหมือนแบบ การที่เราต้องอดทน กับบางสิ่งบางอย่างที่ ลึกๆในใจมันไม่ได้เติมเต็มเราเลยอะอย่างที่ผมบอกแหละว่าจริงๆจากหน้าไพ่ของไพ่ออราเคิลที่เปิดขึ้นมามันค่อนข้างจะไปทิศทางเดียวกันหมดเลยนะคะ ก็คือว่าชาวราศีพฤษภบางท่านอาจจะรู้สึกกลัวกับการที่เราจะเปิดรับความรู้สึกลึกๆของตัวเองหรือเปล่า เลยทำให้เราพยายามปิดกั้นแล้วก็เดินไปทางนั้นแล้วก็เดินไปทางนี้อะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้บางทีเราเหมือนหลงทางไหม ลองทบทวนดูเนาะว่าที่เรากำลังรู้สึกเป็นอยู่ในตอนนี้มันทำให้เรามีความสุขจริงๆหรือเปล่า บางทีการที่เรายังไงก็ได้ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้อะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วมันทำให้เรามีความสุขจริงๆไหม ชาวราศีพฤษภเป็นกลุ่มราศีที่ค่อนข้างใจดีแล้วก็ใจเย็นนะคะ แต่ว่าถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าเอ้ยมัน มันไม่ได้สามารถนิ่งได้แบบที่เราเคยเป็นแล้ว บางทีเราอาจจะกำลังรับยาพิษอะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตก็ได้ เพราะฉะนั้นอาจจะค่อยๆคิดแล้วกันเนาะว่าเราควรจะเอายังไงต่อไป แล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจกับความรู้สึกลึกๆของตัวเองดูนะคะ ว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไรกันแน่ การพยายามโอบกอดทุกอย่างเอาไว้ หรือว่าโอเคกับทุกอย่างบนโลกใบนี้มันอาจจะไม่ได้แปลว่าคุณมีความสุขจริงๆก็ได้นะ เพราะฉะนั้นหาคำตอบให้เจอนะคะ ว่าจริงๆแล้วคุณกำลังกลัวอะไรอยู่ และสิ่งที่คุณกลัวอยู่ในตอนนี้ มันใช่สิ่งที่คุณต้องการหรือเปล่า ถ้ามันคือสิ่งที่คุณต้องการ ก็ไม่ผิดนะ ถ้าคุณจะลองเปิดรับดูหรือว่าลองเสี่ยงดูสักครั้ง เพราะยังไงเราเกิดมาบนโลกใบนี้เพื่อการเรียนรู้แล้วก็เติบโตอยู่แล้วนะคะ การค่อยๆทำความเข้าใจหลายๆอย่างอาจจะทำให้คุณเดินไปสู่เป้าหมายของชีวิตของคุณได้ง่ายมากขึ้นก็ได้เนาะโอเคค่ะชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะคะ ขออภัยที่คลิปมาช้านะ ก็พยายามจะทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะคะ แล้วก็ถึงจะมาช้าแต่ก็มาเต็มนะคะ เป็นฉบับครบสมบูรณ์ของช่อง Nineteen Tarot 19หวังว่าทุกคนคงจะประทับใจเนาะยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะ แล้วก็อย่าลืมนะนี่คือการอ่านทั่วไปนะคะ เรื่องราวสอบฟังกันได้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้เนาะโอเคค่ะทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย และสุดท้ายนี้ใครที่สนใจอยากจะ pre-order ไพ่ Oracle สำรับนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ใน LINE @NineteenTarot19 นะคะ ในไพ่ Oracle ก็จะมีทั้งหมด 51 ใบนะคะ แล้วก็จะมีใบแยกย่อยอีก 5 ใบเนาะซึ่งพอรวมเป็นสำรับทั้งหมดแล้วก็มีทั้งหมด 56 ใบ เป็นไพ่คู่มิตรใหญ่นะคะฉะนั้นการมีไพ่สำรับนี้ก็เหมือนการที่เรามีมิตรแท้อยู่ข้างๆกายของเรานะคะ ก็เป็นคำตอบจากจักรวาลที่จะคอยกระซิบกับคุณเวลาที่มีปัญหาได้ในทุกเวลาเลยค่ะ